สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอยวอลเลย์หลังจากที่หลายๆคนก็มีการสังเกตนะครับว่าไม่เห็นลิลาเลยในการเล่นกับซาริเย่ในครั้งนี้ ซึ่งตอนนั้นนะครับลิลาเธอก็ได้มีการอัพสตอบอกใน ไอ จี นะครับว่าเธอป่วย ซึ่งตอนนี้อาการก็น่าจะดีขึ้นแล้วครับ ล่าสุดลิลาก็ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะครับว่าได้มีการหมดสัญญาหรือว่าแยกทางกับซาริเย่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็เป็นการจบกันที่สวยงามนะครับ ลิลามีการพูดถึงตั้งแต่ประธานสโมสรหัวหน้าทีมฝึกสอนสตาฟและก็ทีมงานต่างๆ รวมทั้งนักกีฬาในทีมทุกคนด้วยครับ ว่าเป็นมากกว่าทีม เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะครับ เท่ากับว่าลิลานั้นจบสวยครับกับซาริเย่ ลิลาเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ นักกีฬาที่เป็นขวัญใจของแฟนๆชาวไทย เพราะว่ามีน่ารักกับเพียวบุ๋มบิ๋มตลอดเลยครับ งานนี้เพียวกับบุ๋มบิ๋มก็คงจะมีเศร้าเล็กๆเลยครับ ที่ลิลาซึ่งเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วได้ประกาศแยกทางกับซาริเย่นะครับ ก็สู้ๆนะครับลิลา